Intro นัทปิ่นโตเขาไลฟ์ใน Fanpage มานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครเข้าไปดูเลย อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์และส่งดาวให้กันบ้างนะครับ เพราะพี่นัทปิ่นโตเขามีไลฟ์ทุกวันทั้งเกมผีเกมมันเกมฮาครบทุกรสอย่างแน่นอนจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Nutpinto Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นคลิปกันนะ Nutpinto Channel สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับแก๊ง CoolCool อีกแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยผมนะครับนัทปิ่นโต สมาร์ตี้ ฟุกกี้ และแชมปี้เหมือนเดิมนะครับผม กลุ่มนี้คือกลุ่ม Survival ที่เล่นแล้วหนึ่งคลิป เป็นไง เห็นคลิปแรกโอ้คอมเมนต์กันมันมือดิ สวัสดีครับโค้ชสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ คือคือนี่กลัวดราม่าถึงขั้นต้องแบบใส่เทคไว้ก่อนเริ่มคลิปแรกกันนะว่าเกมนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการเล่นของแต่ละคนน่ะเล่นเป็นเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ช่อง แต่คือเราเล่นแบบว่าเล่นแบบผู้เล่นใหม่จริงๆ เพราะฉะนั้นขอร้องอย่าดราม่าแล้วก็แบบอย่ามาหงุดหงิดกับการเล่นของพวกพี่เพราะว่าเราเล่นเหมือนคนไม่เคยเล่น แต่ตอนนี้เราเล่นไปแล้วคลิปหนึ่งแน่นอนว่าวันนี้มีพัฒนาการเหม่งจ๋ายให้ดูแน่นอนสามคนทีมงานผมวันนี้บอกเลยเด็กปูนเด็กปูนเด็กช่าง มันจะเปลี่ยนป่าอเมซอนให้เป็นป่าปูนแน่นอนป่าซีเมนต์รอดูครับถ้าพร้อมแล้วลุยเลยว่ะพวกเราแสดงศักยภาพดิลบเขาเรียกว่าอะไรลบคำสบประมาทจากคอมเมนต์ของโค้ชทั้งหลาย ได้ครับโค้ชเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นโหมด Welcome to the Jungle เหมือนเดิมกูไม่เอา save ใหม่เอ้ยไม่เอา save เดิมด้วย save ใหม่ ครับโค้ชต่อไปนี้แกทั้งสามคนเรียกฉันว่าโค้ชเข้าใจไหม
ครับโค้ช
ครับโค้ช วันที่สองครั้งที่สองในการเล่น co-op คุณมาร์ทเป็นผู้เล่นแรกที่เข้ามาในป่าเมซอนตามผมนะฮะอ่ะไหนลองทบทวนซิกฎของป่าแห่งนี้เราจะต้องตั้งแคมป์
ตาย
เบยเราจะต้องตั้งแคมป์ริมแม่น้ำที่มีปลาเยอะๆถูกไหมจะได้หาอาหารง่ายๆถูกไหมแล้วตอนนี้ข้างหน้าเราก็เป็นน้ำแล้วนะครับแปลว่าเราเกิดในที่ที่ดีเกิดในที่ที่ดือตรงนี้ถือว่าดีไหมมาร์ท
โอ้ยตรงนี้ดีมากเลยนะ
ก็ เกือบเกือบนะเกือบเกือบ
พี่อยู่ตรงไหนกันแล้ว
อ่ะแล้วมึงรู้ได้ว่าที่กูดีไอ้ฟุก
อ้าว
ผมเกิดไกลกับพวกพี่มากเลยนะเออ
กดดูกดดูแผนที่ยังไงนะที่บอกตำแหน่งกันน่ะ
กด F พี่
กด
กด F แล้วเลื่อนเลื่อนลูกกิ้งพี่
F
พี่เป็นเสือว่ะ
ที่ไม่เป็นหน้าหน้าเข็มทิศอะพี่นัท
อ๋อเห็นแล้ว สี่ สี่ดับเบิลยู
สี่สิบสี่
ยี่สิบหก เอส ก็คือไปทางทิศตะวันตก สี่สิบสี่ แล้วก็ทางใต้ ยี่สิบหก ครับผมเดี๋ยวเรามาพบป่าก่อนมาร์ท survey ได้เลยครับเดี๋ยวพี่เก็บเห็ดให้ ระหว่างที่รอทีมงานมาสมทบกันนะครับ แถมมีรถด้วยมีเสียงรถวิ่งผ่านมาด้วย
ว้า
เดินมองพื้นให้ดีเลยฮะวันที่สองของเราจะไม่พลาดเหมือนวันแรกอีกต่อไปแล้วอะถ้าคาดหวังว่าจะเห็นพวกเราตายห่ากันแบบโง่ๆแล้วก็ <laughs> สมหวังแน่
เด้งมากครับพี่ชาย
ข้างหน้ามีแคมป์พี่นัท
อะไรนะมัด
ข้างหน้ามีแคมป์
ข้างหน้ามีแคมป์แคมป์ดำหรือแคมป์
ตาม
ยี่สิบ
ขาว
แคมออมชมพู
เฮ้ย
ว้าว
งั้นเข้าเลย เอาละครับเราเจอกับที่พักอาศัยที่อ้าวแล้วแล้วมันจะมาไหมเจ้าตัวเนี่ย
แคมป์คนป่า
ก็บวกดิรออะไรอ่ะ
ได้เลยครับคลิปแรกเราก็พิสูจน์ให้ดูแล้วว่าเผ่าของใครแข็งแกร่งกว่ากันโอ้แล้วมีที่ตากอาหารด้วยสบายแล้วกู
Yeah, boy.
โอ้มีที่ให้นอนด้วยโอ้ดีเราจะนอนนี่เลยป่ะ
ยึดเลยว่าล่ะ
เรา เราจะแคมป์ตรงนี้ป่ะล่ะก็ดีนะมันสะดวกด้วยมีแม่น้ำแล้วก็เป็นที่โล่งคิดว่าไงครับขอความเห็นครับโหวตครับตรงนี้จับปลาได้ป่ะล่ะ
จับไม่ได้โหน้ำคุณค่าขันมีปลาวะล่ะ
อ๋อกูไม่รู้ว่ากูถามไง กูรู้
เออเขาพี่ก็ถามมันไม่รู้อ่ะ
ไม่ค่อยดีนะ
อะไรนะ
ทำเลมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
งั้นไปงั้นหิ้วงั้นหิ้วใบตองไปด้วยสามอันนั้นหิ้วไปเราจะไปไปน้ำหรือยังไง
เดินขึ้นมาข้างหน้าไหมน่าจะมีน่าจะมีพวกอะไรแคมป์เคิร์ม
ทางเดินเนี่ยเหรอ ไปเลยพี่ตามมาร์ทเสมอในช่วงแรกของการเล่นนะครับพวกเราจำเป็นที่จะต้องตามหาจุดตั้งแคมป์ที่ดีที่สุดแต่ในระหว่างนั้นก็อย่าลืมเก็บทรัพยากรที่สำคัญไปด้วยเถาวัลย์เชือกไม้ทุกอย่างที่เก็บได้เก็บไปให้หมดนะครับ เราจะเล่นอย่างระมัดระวังและดูเป็นมือโปรมากขึ้นในวันนี้นะครับใช่ไหมครับโค้ช
ครับโค้ช
ครับโค้ชเนี่ย
เออตอบให้เหมือนกันดิวะให้มันเป็นระบบ
ดิว
ครับโค้ชครับโค้ช
เยอะไปแล้วมึงอ่ะกวนตีนเหรอ เป็นยังไงบ้างครับมาร์ทจะไปไหนวันนั้นอ่ะแล้วทางนั้นน่ะแม่น้ำทางนั้นน่ะไม่ดีเหรอ
อยาก อยากไปหาที่ที่ดีกว่านี้พี่
ถ้ามาร์ทบอกว่ามีที่ที่ดีกว่านี้พี่ก็ตามมาร์ทไปจนสุดขอบโลกเลยวะ ต่อให้พี่ต้องเดินข้ามแดดข้ามฝนเท่าไหร่ก็ตามพี่ก็ตามมาร์ทไปมาร์ทอยู่ไหนเนี่ย
คือวันนี้ไม่ได้ไม่ได้สร้างบ้านอ่ะเดินเดินหาที่สร้างบ้านเดี๋ยว
เดินจนตายอ่ะ จบวันที่สองก็คือเดินจนตายอ่ะไม่ต้องสร้างอะไรเลย ตรงนั้นมีน้ำตกเห็นไหมครับ
ครับ
น่าจะเป็นที่ที่ดีน้ำใสด้วยโดดลงไปได้ปะ
อืม
โดดก็ระวังขาแหกอ่ะ
ตรงนี้สวยว่ะเฮ้ยเหมาะจะเป็นแหล่งที่อยู่ของพวกเราชาว pro player สโมสรนัทปิ่นโตและโค้ชทั้งหลายมันมีที่
ไม้ไผ่
ราบพอที่เราจะตั้งบ้านกันได้ใช่ไหม เย็ดเด้ เย็ดเคอเมซอน
แต่มันจะหาอาหารยากนะตรงเนี้ย
สร้างที่ดักปลาได้อยู่มั้งฟุกในแถวเนี้ย
ทำลายพง ทำลายพงหญ้าเร็ว
แล้วโปรตีนเหรอพี่
พวกนี้จะกลายเป็นหญ้าแห้งได้ใช่ป่ะโอเคครับ
ยาแห้ง
ความรู้ใหม่อีกแล้วเห็นไหมเรามีพัฒนาการในการเล่นหรือว่าพวกเรามาสร้างบ้านกันเถอะครับเอาแบบไหนแบบเมื่อวานปะหรือจะสร้างเป็นโครงเลยเอาไงว่ามาเลยโชว์ให้เห็นเดี๋ยวว่าว่าพวกเราแม่งปูนซีเมนต์ไทยอ่ะแปลว่าเราต้องสร้างเป็นเฟรมขึ้นมาก่อนใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ถูกต้องป่ะพี่ทำถูกต้องป่ะ
เนี่ยได้ได้ได้ที่ผสมคูณแล้วนะ
อ่ะพี่วางกันนะ
ใช่พี่
มาทุกคน
เอาไม้ซุงตัดต้นไม้ครับเดี๋ยวช่วยแบกครับ
ช่วยกันช่วยกันทุกคนต้องต้นไม้แบบไหนต้นกล้วยนี่ไม่ใช่ใช่ป่ะเอาละครับวันนี้มาแบบจริงจังมาแบบ
นี่นี่มาละ
pro player มาแบบเป็นชิ้นเป็นอันเดี๋ยวพี่จะเป็นคนวางโครงสร้างให้แล้วกันนะถ้างั้นอ่ะกองไฟก็ไว้ไว้ในบ้านได้เลยใช่ป่ะซึ่งหลังคาจะทำได้ก็ต่อเมื่ออันนี้เสร็จก่อนถูกป่ะ
เอาพี่อะ ซุปซุป
ใช่ครับ
อ่ะพี่รอวางเลยป่ะ
แล้วไม้ยาวอีกสอง
เสร็จแล้วป่ะ
เรียบร้อย
สุดยอดปรบมือครับ
กล้วยนะพี่
โอ้โห
ฝั่งครับใบกล้วยนะเพราะว่า
เอากล้วย
เออไป
หลังคาใบกล้วย
ฝั่งนี้ใบกล้วยง่าย
ไปเอาเลยไปเอาเลยใบกล้วยนี่ใช่นี้ป่ะวะ
บานาน่าบานาน่า
เรียบร้อยครับ จัดไปว่ะหลังคาใบกล้วยว่ะเฮ้ยโอ้โห วันนี้แม่งรวดเร็วว่ะมา pro player ไปต่อครับต้องทำกำแพงป่ะ
ทำที่ก่อไฟก่อนก็ดีนะพี่ทำที่กองน้ำด้วยนี่ที่วาง
stone ring เลยป่ะเอาแบบ stone ring เลยป่ะหรือว่าเป็นกองไฟเฉย
สมัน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 ต้องใช้คู่กันพี่ stone ring กับไอ้นั่นอะวางไว้เลยพี่แล้วข้างในมันจะวางแคมป์ไฟได้อีกชิ้นหนึ่งอะพี่มาร์ทใส่ไม่ได้อันนี้เรียบร้อยแล้ว
Big stone สี่อันว่ะทุกคนนี่ไง
save ก่อนไหม save ก่อนไหม
stone สี่อันอะ
นิดนึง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  big stone อีกสองอันแล้วก็ stone เฉยๆอีกสามอันโอ้โหวันนี้ดูดีครับ ดูดีมากฮะที่สุดเลยเว้ยแก เย็ดแค่ตอนเปิดเพลง
อ่าพี่นัทเอา กองไฟขึ้นมา
กำลังกอดกันเต้นลำที่สุดเลยเว้ยแก save ก่อนเลยนะครั้งแรกเด็ดแค่เป็นครั้งแรกที่ได้ save save อันแรกมั่งเย้ดา แต่ว่าแคมป์ไฟเขาบอกว่าไฟอาจจะก่อให้เกิดไปเรียกสิ่งที่สิ่งที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่นสัตว์ป่าหรืออะไรก็ตามนะครับเราจะทำที่ตากแห้งด้วยใช่ป่ะไดแลกนะนี่ที่ที่ตากปลานี่ต้องไว้ในร่มป่ะไม่ต้องหรอมั้ง อึ๊บ
เราทำที่ดักปลาได้นะ
มี
เอาน้ำก่อน
เอาเป็นธรรมดาก่อนก็ได้พี่ที่กรองน้ำอ่ะ
อือฮึพี่ยังไม่เห็นบูปินนะดิ
เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมันมันต้องไงนั่นอ่ะ
ต้องหามะพร้าวก่อนทั้งนั้นน่ะ
เอองั้นหามะพร้าวก่อนแล้วเราต้มต้มน้ำเอาก็ได้
เดี๋ยวพี่ไปช่วยหาดีกว่าตอนนี้พี่รู้สึกพี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่กดบูปินอย่างเดียวเลยกูมะพร้าวนี่จะหาจากไหนวะต้นมะพร้าว เราควร
ต้นมะพร้าววิ่งตรงมาเรื่อยๆพี่ยังมันจะมีต้นมะพร้าวเต็มหมดเลย
เดี๋ยวพี่ถางพวกพุ่มไม้ไปด้วย
ได้ได้มะพร้าวมาลูกหนึ่ง
นี่ไงต้นนี้มีมะพร้าวสองลูกเอาอะไรขว้างไปได้ป่ะต้นตรงหัวแชมป์อะ
จะเคลี้ยงยังไงพี่ไม่มีอะไรเคลี้ยง
ก้อนหินไง ไม่ได้เหรอมีป่ะ
เอาที่มันที่มันคาบจับมันก็ได้ไอไอหินก้อนเล็กอะ
หินก้อนเล็กที่มันเป็นแหลมๆใช้อะไรกับอะไรบ้าง
อืม หินรับมีดอะใช้หินสองก้อนครับ รอให้แล้ว
เอ้ยได้หอกจับปลาละ
สุดยอด
ใครก็ได้ทุบทุบมะพร้าวให้หน่อย
บาง
ได้ความมาสามลูกครับ
โอเค
ทุกคน energy เป็นไงบ้างครับรายงานด้วยครึ่งหลอดเนาะ ทุกคนน่าจะเท่ากันหมด น้ำก็เกือบครึ่งแล้วเอาล่ะทรัพยากรสำคัญสุดคือน้ำตอนนี้หาน้ำให้ได้เยอะครับเอามะพร้าวมาให้หมดแล้วก็อาหารก็
อ่ะได้กระติกได้กระติกมะพร้าวแล้วเอาเอากะลามา
ทีนี้พอเรามีน้ำเดี๋ยวให้น้องๆทำอุปกรณ์เติมน้ำก่อนแล้วก็มีเตาไฟแล้วที่จุดไฟมียัง
เดี๋ยว
มีมีผมมีผมมีผมมี
โอเคที่จุดไฟมีแล้ว
เอาพี่ พี่อะ
เอาเป็นน้ำสองอันไหมแล้วที่เหลือก็ลองอีกสองอันเอาไว้ลองลองน้ำกิน
อ่ะฮะขอกินบ้างหิวมากเลยจุดไฟยังอ่ะรอมาร์ทอยู่มาร์ทนั่งมาร์ทนั่งนิ่งอยู่แล้วเนี้ยก็ไปเติมน้ำเหรอ
นั่นไหนพี่เอกลาเหรอใช่
อืม
พี่กดเล็งไปน้ำอะแล้วกดคลิกซ้ายลากออกไปมันจะมันจะตักน้ำขึ้นมาแล้วแล้วเนี่ยพี่ก็เอามาต้มเห็นไหมมามามาดูตรงอาหารพี่มันจะขึ้นมาต้มอยู่เนี่ยเนี่ยผมเติมไม่อยู่
รอแป๊บนึง รอรอ
อ่ะฝั่งขวาสุกแล้วน่ะใครหิวน้ำกินไป
เนื้อยังสุกยังยังใช่ไหม
ยังยังพี่คุณยังพี่
เฮ้ยฟุกมึงไปล่าเนื้อมาแล้วเหรอเจ๋งว่ะ
เราต้องสร้างไอ้กิ่งไม้อะกิ่งไม้ที่เอาไว้ย่างเพิ่มอะมันจะเป็นชั้นเอาไว้ย่างเพิ่มพี่
มัน มันต้องมันต้องไปไปหาแคมป์พี่พี่แชมป์
เออไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวคืนนี้พักให้ได้ก่อนนอนกันให้ได้ก่อนไปทำ
ใบปาล์ม
ทำใบปาล์มสิบใบก่อนไหมนี่ใช่ใบปาล์มป่ะ ใช่ใช่ใช่อ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปทุกคนใกล้จะได้เวลานอนแล้วเดี๋ยวตายห่าก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่มาเราสร้างเตียงเพิ่มไหม
สร้างเตียงเพิ่มก็ได้นะผมพี่
สร้างเตียงกล้วยอ่ะใบกล้วยได้ไหม
อืมไม่ได้
อืมมีมีมันมีเตียงใบกล้วยไหม
วันนี้ผ่านคืนแรกไปโดยสวัสดิภาพหลอดพลังงานดูดีหลอดชีวิตก็ยังเหลือและเรื่องของสารอาหารก็ยังพอทนนะครับเรียกได้ว่าโค้ชไม่ผิดหวังในตัวคุณเรียบร้อยครับตื่นแล้วครับ
อ่าไปพี่มาร์ทเราสองคนต่อ
เดี๋ยวพี่สร้างเตียงใบไม้ต่ออีกอันก็ได้นะ
ข้ามเวลาได้
ถ้านอนสี่คนอ่ะมันจะไวขึ้น
แขนซ้ายโอเค แขนขวาดูดีขาซ้ายไม่มีขาขวาปลอดภัย <laughs> กับดักปลาโบแทรปนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
พี่นัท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 
ครับผมครับผม
มาใส่ที่แขนครับท่านหัวหน้าเผ่า
อะไรนะเย็ดแค่ให้กูใส่ชุดก่อนี่มันออโต้ใส่เลยปะเนี่ย
ไม่ไม่พี่ต้องลากใส่แขน
ลากใส่แขนด้วย
หาใบปาล์มทำเตียงก่อน
อือไอ้เหี้ยหลุด
พี่ก็เอาพี่เอากดของลากใส่แขนพี่ดิ
อีสัตว์เดี๋ยวโค้ดด่ากูเร็วอ่ะกูเก็บขึ้นมาแล้วกูก็ดู
แล้วกด
ปึ๊บ
มาดูแล้วกดลากใส่แขนที่มันมี
อ่ะ
มี
อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วเหี้ยดี
อ่า
ยังดียังแก้ตัวทันโค้ดด่านะเนี่ย เนื้อกำลังจะสุกแล้วปะ
ก้างปลาเปล่า
เป็นไปได้นะครับ
มี ทำที่จับได้ปะล่ะ
โอ้สบาย
ถ้าจำไม่ได้ก็เอาหอกอะเอา
เอ้า
โค้ดออกจากเกม
พี่นัท พี่นัทบิน
บินอะไรพี่ยังยืนอยู่
นัด
จริงเหรอ
เออก็ลงหมดเลย
เอา
กู save ก่อน
อาวุธเต็มตัวเลยโอ้โหเมื่อกี้
ไม่เป็นไรฟุกมึงทำดีแล้วเดี๋ยวกูสร้างกล่องเก็บของให้จะได้ไม่หาย
หล่น
กล่องเก็บของต้องใช้โคนนะพี่เราต้องสร้างไอ้นั่นก่อนนะไอ้ที่คราฟโคนนะพี่นัทอันแรกอะ
mud brick เนี่ยเหรอโอเคเราจะวางที่สร้างโคนกันตรงนี้นะครับระหว่างนี้พี่จะทำประโยชน์เองเว้ย
กำลังจอย
ดูสิว่าก่อนน้องๆมาผมจะทำเสร็จหรือเปล่า พี่จะทำให้เสร็จเองนะทุกคน ไปตัดท่อนซุงมาใส่นี่เร็วที่ทำโคน
ฉันไม่มีอาวุธเลย
เอาหรือว่าแชมป์เอาของพี่ไป
พี่ให้อะไรผมก็เอาวันนั้นอะ
อันนี้ไปเอาไปเลยเอาไปทำงานซะเพราะว่าพี่จะอยู่ที่นี่เอาหอกมาเดี๋ยวพี่ดำน้ำไปหาปลาเองว่ะหอกนี่ทำไงนะมัด
ชิ้นแหลมไม้ยาว
หินแหลมไม้ยาวมาดูพี่ฟุกจับปลาเลยครับทางซ้ายทางซ้ายมีตัวหนึ่งเนี่ยใหญ่ๆ เดี๋ยวแค่ไอ้ฟุกมันจับปลาได้แล้วว่ะ ไอ้ฟุกตรงกูมีตัวหนึ่งเลยเนี่ยตรงขากูเลยเนี่ยฟุก
อ่ะพี่ครับ
เยี่ยมฟุกโอ้โหตัวใหญ่ด้วยไปย่างเร็วหิว
ฝนมาอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้วเอาแล้วมันทำไงกับปลาวะเนี่ยฮาเวสเหรอ
จัดเก็บพี่เก็บเออฮาเวดอะแล้วนี่มันจะเป็นเนื้อแล้วพี่ก็เอาไปย่าง
เก็บของ
เก็บก้างปลาไว้นะพี่
ก้างปลาไปใส่นั่นได้เลยปะไอ้ตรงที่เราตากแห้งอะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ได้เลย
กูเจอ coconut แล้ว
ใส่ได้ไหมพี่นัท
เอ้าเฮียไฟดับไอ้ห่าเอ้ยไฟดับมีมีพี่มี
พี่เอาน้ำไปราดมัน
ใช่พี่เอาน้ำมะพร้าวไปราดมัน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเราอะ เราอะนะ
ไอ้เหี้ยโค้ดโค้ดด่าแน่นอนไอ้เหี้ย พี่นัทครับปิงดูดขาพี่จะตายแล้วครับจริงเหรอให้มันได้อย่างนั้นดิวะพี่แม่งเป็นคนที่แบบรักสัตว์ไงไอ้เชี่ยปิง อะไรของมึงเนี่ย
พี่แล้วทำไมเราไม่ทำปลาตากแห้งกันนะ
นั่นเด
แล้วซุปเห็ดทำไงพี่ต้องหยิบกะลาขึ้นมาก่อนเหรอ
ก็ ไม่ไม่ต้มน้ำมันเนี่ยอย่าเพิ่งแดกดิยังไม่เสร็จเลยเหี้ย
ผมหิวน้ำอ่ะ
ยังไม่เดแหกเลยเลย
มันมีคนแดกน้ำกูเพิ่งเติมเองยังไม่ทันสุกเลยเดี๋ยวทำซุปหนอนให้กินนะลองกินดู อันนี้อันนี้มีซุป ซุปหอยทากอยู่
พี่แชมป์มียาปะ
ยาอะไรวะ
ยาเหลือปะมันเด็ด
ไม่มีไม่มี
กินซุปหอยทากดูเนี่ยอยากรู้เป็นไง
ซุปหอยทากได้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะถ้วยนู้นน่ะ
มามาเดี๋ยวกินให้เดี๋ยวกินให้ออกออกออก
พี่ผมขอ
อันซ้ายนะไม่อันขวา
นี่ไง
ซ้ายมือ
ผมต้องการเนื้อเน่าอ่ะ
สี่โปรตีน
เป็นไง
สิบน้ำหนึ่งพลังงาน
อร่อย อร่อยดิ
ผมต้องการหาหนอนว่ะ
เอาไปทำอะไร
เอาหนอนอะไรอ่ะ
เอาหนอนที่มันไว้กัดแผลพี่ตอนนี้ผมแผลติดเชื้อ
พี่มีดักแด้
มีพี่มีหนอนแมลงครับปะ
ได้ได้พี่
ใครที่ต้องไปใช้แรงงานกินเนื้อก่อนเลยครับเนื้อ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่พี่พี่พี่
ซ้ายสุกแล้วครับ
นี่
เฮ้ยพี่นัททำซุปแมลงว่ะ
ใครก็ได้ช่วยกินเนื้อตรงนี้หน่อยเดเดี๋ยวมันเน่านี่อ่ะ
ครับไง
ดรอปไว้ drop ไว้กินให้
ใครยังไม่แดกมาแดกเลยเนื้อที่จะได้ย่างเนื้อใหญ่ต่อ
เราต้องไปสำรวจเพิ่มไหมเผื่อเราจะเจอของที่คราฟเพิ่มขึ้นคือที่ผมสงสัยคือไอ้รังกระถางใหญ่เนี่ยมันคืออะไรวะพี่
ลังกระถางใหญ่
มันอยู่ในโหมดไอ้รูปบ้านนะพี่นัทอันสุดท้ายเลยอะสองอันสุดท้ายอะ
small planting box ก็คือบ่อเพาะพันธุ์พืชครับแล้วก็ large planting box ก็คืออันใหญ่
จะเอาไหมล่ะ
เอาดิปลูกดิ ใหญ่ไปเลย จุดปลูกพืชแม่งไม่ดีเลยตรงนี้มันที่เรียบเยอะไปน้อยน้อยไปจริงๆว่ะนี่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 
ย้ายบ้านมา
ต้องย้ายหรอกอยู่ไปก่อน เหนื่อยอีอ่ะ
ผมต้องการยาว่ะ
พี่นัทไม้อันนี้มันใช้อันอันใหญ่อันเล็กอันเล็กเหรอ
stick เล็กสี่แล้วก็ stick ธรรมดาเออแล้วก็ท่อนน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็น long stick คิดว่านะ
เฮ้ยพี่
อะไร
ข้างบนมีถ้ำเหรอ
ไปสำรวจดิฟุกเผื่อได้ของไว้กลับมาครับ
ได้หินอัคนีมาใหม่อ่ะ
วันนี้ไอคนที่แบบออกไปบ่อยๆอ่ะมาเอาชุดกงชุดเกราะแต่กูไปก่อนกูไม่ได้ใช้
ถืออาวุธติดตัวไว้หน่อยละ
ไหนวะ
ตรงตีนเนี่ย
ตรงตีนพี่ก็คือ banana leaf สลองอ๋อโอเค spear เยี่ยมเลยพี่ได้จับปงจับปลาเองเอาคบเพลิงไหมป่ะเผื่อใครเอาไปข้างนอก
แม่พี่เรานอนพร้อมกันเดี๋ยวพี่ป่ะ
มืดแล้ว
นอนเถอะนอนทีนึงไป
นอนเลยนอน
นอนแล้วนะทุกคน
แป๊บนึงผมหาเตียงไม่เจอมันมืดเราเจอละ
เจอกัน
แล้วใครมันเอาใบปาล์มมาทิ้งบนเตียงเนี้ย
เฮ้ยวันนี้ pro player เราควร save ก่อนป่ะเอาละครับสำหรับตอนนี้เป็นไงโค้ชวันนี้ดูดีนะครับแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมากแล้วนะครับพี่เป็นเชฟก็อีกสามคนนะครับฟุกเป็นตัวล่าเนื้อมาร์ทกับแชมป์นี่เป็นนักสำรวจที่จะออกไปหาวัตถุดิบมาเติมบ้านนะครับแล้วก็มีการเรียกว่าเป็นช่างก่อสร้างดีกว่าตอนนี้มีบ่อโคลนด้วยว่ะอันนี้เสร็จยังยังไม่เสร็จ
อยากเสร็จแล้วบอกคนเสร็จแล้ว ก็ข้างบนเนี่ยหลังหลังคาโคนเนี่ยหลังคา
อ่าฮะ อือฮึแล้วนี่ก็เป็นบ่อเพาะปลูกซึ่งยังไม่ทำมีที่นอนสี่ที่นอนมีหลังคาบ้านมีเตาทำอาหารที่อยากจะได้เพิ่มอีกสักเตาหนึ่งจะดีมากประมาณนี้ครับก็คือดูดีไหมน่าจะดีขึ้นเยอะแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับอยากหวังว่าโค้ชจะพอใจในผลงานของผมในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าว่าจะเป็นไงต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยพวกเรามีอะไรพูดป่ะ
ไปเก็บ
พูดได้นะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
โอ้ย